งานมหกรรมอุตสาหกรรมอัจฉริยะโลก สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดฉากลงที่ฉงชิ่ง ได้นำเสนอแนวโน้มในอนาคตของการบูรณาการอินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรมและปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งจะทำให้การผลิตแบบดั้งเดิมเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง อินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรมช่วยยกระดับประสิทธิภาพการผลิตและการจัดการโรงงานด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลห่วงโซ่การผลิต การใช้งานอินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรมถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน และการผลิตชิ้นส่วน ผู้เข้าร่วมงานได้นำเสนอกรณีศึกษาว่าเทคโนโลยี ห้าจี และแพลตฟอร์ม เอ ไอ อุตสาหกรรมกำลังช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างไร ซึ่งตอกย้ำว่าเทคโนโลยีอัจฉริยะกำลังกลายเป็นกลไกสำคัญของการพัฒนาอุตสาหกรรมคุณภาพสูง ผู้เข้าร่วมงานกล่าวว่าเทคโนโลยี เอ ไอ ได้มอบพลังขับเคลื่อนใหม่ให้กับการใช้งานอินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรม พวกเขาอธิบายว่าตัวแทน เอ ไอ อุตสาหกรรมสามารถตรวจจับความผิดปกติของอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว ผ่านการตรวจสอบโดยระบุสาเหตุโดยใช้แบบจำลองภาษาและฐานความรู้ขนาดใหญ่ดำเนินมาตรการแก้ไข ซึ่งจะช่วยยกระดับประสิทธิภาพการจัดการโรงงาน